สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรสองตัวล่างแบบสองชุดตรงซึ่งเป็นสูตรใหม่เดินนี้ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับซึ่งในส่วนนี้นะครับ อ่ะก็เป็นผลคำนวณนะครับที่ผมย้อนหลังไว้นี่ครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็จะมีสูตรเด่นล่างนะครับที่ได้แปดกับเก้าเนาะนะครับ อ่าทีนี้มาดูสูตรนี้กันครับเป็นสูตรนะครับที่น่าสนใจสูตรนะครับจะเป็นแบบอ่าปากหลักนะครับสิบหน่วยล่างนะครับก็จะอยู่ที่สองชุดนะครับซึ่งมันก็จะมีมาหนึ่งชุดตรงนะครับซึ่งในงวดแรกนะครับหลักสิบล่างนะครับที่จะใช้เป็นสูตรแบบคู่คี่เนาะซึ่งในงวดแรกได้เลขคู่นะครับก็จะเป็นหกกับแปดส่วนหลักหน่วยล่างนะครับก็จะถึงตัวเดียวนะครับทีนี้ก็จะเด่นอยู่ที่สองชุดก็จะเป็นหก สาม หก สามกับแปด สามเนาะจะเด่นที่สองชุดนี้ซึ่งในสองชุดนี้นะครับมันก็จะติดมาหนึ่งชุดตรงนั่นครับในงวดแรกนะครับผลที่ออกคือหก สามนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้ที่ค่าตรงๆนะครับหก สามเนาะมันก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆนะครับก็ย้ำนะครับว่าเป็นสูตรใหม่เดินดีที่จะผมจะมาจัดให้ลุ้นกันเป็นงวดแรกนั่นครับ อ่ะท่านใดที่สนใจสูตรอันนี้มาลองคำนวณดูกันครับดูกันได้นะครับอ่ะมาดูกันครับต่อมาดูงวดที่สองนะครับ อ่ะ หลักสิบนะครับได้เลขคี่นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สามนะครับหลักหน่วยได้ตัวเดียวคือเลขคู่นะครับเลขคู่จะเป็นอ่าสี่เนาะก็อ่าทีนี้จับประกบทั้งสองสูตรเด่นนะครับสิบหน่วยล่างเนาะอ่าก็จะเด่นที่สาม สี่กับหนึ่ง สี่นะครับก็เข้าที่ชุดหนึ่ง สี่มันก็จะมาแบบนี้ตรงๆนะครับก็ถูกเป็นสองงวดนะครับก็เป็นสูตรเดินดีนะครับ ที่เดินมาได้สามงวดติดนะครับนี่คือสถิติที่ผมย้อนหลังไว้นะครับ อ่ะ ออกหนึ่ง สี่นะครับในงวดที่สองต่อมาครับในงวดที่สามนะครับหลักสิบได้เจ็ดกับเก้าซึ่งได้เลขคี่เนาะหลักหน่วยได้ตัวเดียวคือเลขคี่เนาะทีนี้ก็ได้สองได้ทั้งสองตำแหน่งครับเลขคี่เนาะก็จะเป็นเก้า หนึ่งกับเจ็ด หนึ่งเนาะผลที่เขาคือเก้า หนึ่งก็เข้าที่ชุดแรกเลยครับนี่ครับก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆนะครับ ก็ถูกเป็นสามสามงวดติดนะครับสามสูตรนี้นะครับ อ่ะงวดนี้ก็จะเป็นงวดแรกที่ผมจะมานำเสนอให้ดูกันนะครับ ทีนี้มาคำนวณดูครับว่าสูตรนี้ทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่าเนาะท่านใดที่สนใจสูตรนะครับสองตัวล่างนะครับแบบนี้นะครับ มาคำนวณดูครับก็นำผล รางวัลที่หนึ่งนะครับจะเริ่มนะครับนำตั้งแต่ ในงวดที่ออกสี่ สี่นะครับก็จะเป็น เก้า สาม หนึ่งนะครับสี่ สี่ หกล่างออกในงวดแรกนะครับที่จะใช้ก็จะเป็นงวดนี้ครับสี่ สี่เนาะ นะครับถ้าจะสี่ สี่ซึ่งผลที่ออกคือหก สามนะครับมาดูกันครับว่าทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่าในสองชุดนะครับหก สามกับแปด สามในงวดแรกนะครับ วิธีการคำนวณหลักสิบล่างที่ได้แบบคู่คี่เนาะ อ่าทีนี้ก็จะใช้หลัก ใช้หลักพันบวกหลักร้อยบนนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยอ่าสามคงที่นะครับทีนี้ก็ลองนำมาบวกดูครับนำหนึ่งบวกสี่ครับเป็นห้า ห้าบวกด้วยแปด สิบสามบวกด้วยสามเป็นสิบหกนะครับทีนี้บวกด้วยแต้มสองทีเป็นแปดในงวดแรกครับหลักสิบที่ได้เนี่ยจะเป็นเลขคู่นะครับคือหกกับแปดต้องมาดูหลักหน่วยครับได้เลขคี่ ทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่าเนาะวิธีการคำนวณนะครับทีนี้ใช้หลัก แสนบวกด้วยหลัก พันนะครับบวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกหลักสิบล่างบวกกันสามครั้งนะครับ สี่ สาม สิบสองเนาะแล้วก็บวกด้วย เจ็ดคงที่นะครับ เก้าบวกหนึ่งครับเป็นสิบ สิบบวกสิบบวกสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกสอง สิบหกบวกด้วยเจ็ดคงที่ครับยี่สิบสามฉะนั้นหลักหน่วยที่ได้ในงวดแรกจะเป็นสามเนาะทีนี้นะครับก็จับ ประกบทั้งสองสูตรเด่นดูกันครับก็จะเด่นที่หกสามกับแปดสามก็จะมีแค่นี้สองชุดซึ่งในสองชุดนะครับมันก็จะติดมา หนึ่งชุดนะครับ แบบตรงเลยนะแบบตรงก็ผลที่ออกนะถ้าจะสี่สี่มันก็ออกที่หกสามนะครับ ซึ่งมันจะมีมาแบบนี้นะครับ แบบตรงเลยนะครับก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับในงวดที่มันออกหกสาม นะครับต่อมาดูครับ งวดที่สองนะครับในงวดที่สองนะครับทำได้เจ็ดอ่าสามสี่กับหนึ่งสี่จริงหรือเปล่าเนาะมาคำนวณดูครับ ก็นำผลที่ออกนะครับในงวดนี้ครับหกสามเนาะอ่ะก็จะเป็นผลรางวัลที่หนึ่งครับคือเจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งครับเอามาตั้งนะครับต่อด้วย เลขท้ายสองตัวคือหกสามนะครับทีนี้เราก็จะเริ่มกันที่หลักสิบนะครับที่ได้หนึ่งกับสามมาเทียบดูครับ วิธีการคำนวณหลักสิบล่างนะครับใช้หลักพันบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ครับสามบวกเก้าครับสิบสอง สิบสองบวกสิบแปด สิบแปดบวกด้วยสามบวกยี่สิบเอ็ดนะครับบวกด้วยแต้มสองทีนะครับเป็นสามอ่าซึ่งในงวดที่สองหลักสิบล่างที่ได้คือเลขคี่ครับจะเด่นที่หนึ่งกับสามนี่ครับ ต่อมาดูครับสูตรที่สองที่เป็นสูตรหลักหน่วยตัวเดียวนะครับซึ่งในงวดที่สองซึ่งมันเด่นที่เลขคู่นะเป็นสี่ตัวเดียวเลยนะครับมาดูกันว่า ทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่าวิธีการคำนวณก็นำหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยบนนะครับบวกหลักสิบล่างบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่หนึ่งครับ นำเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกเก้า สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดครับสิบเก้าบวกแปดครับอ่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยเจ็ดคงที่ครับ สามสิบสี่เนาะอ่ะฉะนั้นหลักหน่วยที่ได้ในงวดที่สองเป็นสี่ทีนี้ก็จะเด่นที่อ่าหนึ่งสี่ สามสี่นะครับผลที่ออกถ้าจะหกสามมันก็มาที่ตัวนี้นะครับ ผลที่ออกคือหนึ่งสี่นั่นครับ อ่ะก็ถูกเป็นสองงวดติดนะครับ ต่อมาดูครับ งวดที่สามนะครับงวดในงวดที่สามนะครับที่ผมคำนวณย้อนหลังได้นะครับ ก็จะเด่นอยู่ที่ เก้าหนึ่ง กับ เจ็ดหนึ่ง นะครับซึ่งซึ่งมันก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆนะครับ มาดูกันนะว่าทำได้ ตรงกับสถิติที่ย้อนหลังไว้จริงหรือเปล่านะครับ ก็นำผลรางวัลที่หนึ่งนะครับที่ออกถัดจากเก้าห้าหนึ่งครับเอามาตั้งครับ ก็จะเป็น ห้าห้าเจ็ด เก้าเก้าศูนย์ นะครับ นำเลขท้ายในงวดนี้เอามาตั้งครับคือ หนึ่งสี่ นะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มกันที่หลักสิบล่างนะครับ วิธีการคำนวณหาหลักสิบล่าง จะใช้หลักพันบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยสามคงที่ครับนำเจ็ดบวกเก้าครับ สิบหก สิบหกบวกด้วยแปดนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกด้วยสามคงที่ครับยี่สิบเจ็ดเนาะแล้วก็บวกด้วยแต้มสองทีได้เก้านะครับอันนี้คือหลักสิบในงวดที่ผ่านมาเด่นที่เลขคี่ครับจะเป็นเจ็ดกับเก้าครับต่อมาดูครับหลักหน่วยในงวดที่สามทำได้คือเลขหนึ่งจริงหรือเปล่านะครับ ทีนี้มาคำนวณดูครับใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบล่างบวกกันสามครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับนำห้าบวกเจ็ดครับสิบสอง สิบสองบวกเก้าครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสาม ยี่สิบสี่ บวกด้วยเจ็ดคงที่ครับสามสิบเอ็ดเนาะฉะนั้นจะเด่นที่หนึ่ง ก็จับชุดเด่นครับก็เด่นที่ เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับผลที่ออกนะครับถ้าจะหนึ่งสี่ก็ออกที่ตัวนี้นะครับออกเก้าหนึ่งนะครับ มันก็ยังมีมาอยู่ตรงๆเลยนะครับสำหรับสูตรสองตัวล่างนะครับจะเด่นอยู่ที่สองชุดนะครับ เราก็จะมาคำนวณต่อนะครับในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่นั่นครับก็ตรงกับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับอ่าท่านใดที่สนใจสูตรนะครับสองตัวล่างแบบนี้มาดูกันครับ ก็นำผลรางวัลนะครับที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมาเอามาคำนวณต่อนะครับ ก็จะเป็นอ่าสองห้าหนึ่งนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเลขท้ายสองตัวที่ออกในงวดที่ผ่านมาคือเก้าหนึ่งออกมาตั้งครับทีนี้เริ่มกันที่หลักสิบล่างนะครับจะเป็น เลขคู่หรือเลขคี่มาดูกันครับ ใช้หลักพันบวกหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยสามคงที่อีกครั้งนะครับทีนี้ท่านผู้ชมครับก็ลองนำมาบวกดูครับว่าทำได้ ตัวไหนนะครับ นำหนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกด้วยสามคงที่ครับได้หกนะครับเพราะฉะนั้นในงวดนี้ครับหลักสิบล่างก็จะเห็นเลขเลขคู่นะครับจะคือหกกับแปดนะครับจากสูตรเดิมดีอันนี้ที่ทำได้นะครับ ต่อมาดูหลักหน่วยล่างนะครับ ตัวเดียวนะครับใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกหลักร้อยบนบวกหลัก สิบล่างนะครับบวกกันสามครั้งนะครับ บวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับอีกครั้งนะครับนำสองบวกด้วยหนึ่ง เป็นสาม สองบวกหนึ่งเป็นสามครับสามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกเจ็ดครับสิบ สิบบวกด้วยเจ็ดคงที่สิบเจ็ดเนาะฉะนั้นหลักหน่วยล่างงวดนี้ครับเด่นที่เลขเจ็ดทีนี้ก็จับประกบ ก็จะเด่นที่สอง คู่ชุดนะครับจะมีมาอีกไหมครับอ่ะก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ หลักสิบล่างนะครับจากสูตรที่ได้นะครับเด่นที่เลขคู่นะครับคือหกกับแปด หกกับแปดเรามาหลักหน่วยทำได้คือเจ็ดตัวเดียวนะครับ ก็จะเด่นที่อ่าหก เจ็ดกับ แปด เจ็ดครับ สองชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่น่าลุ้นนั่นครับ อ่ะก็ในงวดนี้นะครับจะเป็นงวดแรกนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นสูตรใหม่นะครับลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับซึ่งในงวดนี้เด่นที่หก เจ็ด แปด เจ็ดนะครับ อ่ะถ้าเรานะครับวินนะครับสูตรนี้อันนี้นะครับ ก็จะเด่นที่อ่ะแปด หกนะครับอย่างนี้นะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คาดว่าในงวดนี้นะครับเลขล่างนะครับมันก็น่าจะติดอยู่นะครับอย่างน้อยก็หนึ่งตัวเนาะในสูตรนี้นะครับสูตรที่ได้นะครับหก แปดนะครับมาตัวกับเจ็ดตัวเดียวเนาะนะครับมารวมกันได้ตัวเด่นที่สามตัวนี้ก็คือหก เจ็ด แปดนะครับ ได้หก เจ็ด แปดนะครับ ก็ลองนำไปเทียบกับสูตรที่เรามีดูกันได้นะครับ จะประมาณนี้นะครับงวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะครับ อ่ะ ก็อ่ะชอบค่อยตามเนาะก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เข้ามาได้สามงวดติดนะครับงวดนี้จะเข้าอีกไหมนะครับ อ่ะก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ อ่าเราก็สามารถนำไปเทียบกับสูตรนะครับเด่นล่างนะครับที่มันเข้าต่อจากงวดแล้วดูกันได้นะครับจะเป็นสูตรนี้ที่ผมลงให้แล้วนะครับในงวดแล้วนะครับเด่นล่างก็เข้าที่ตัวนี้นะครับออกเก้าหนึ่งนะครับก็เป็นสูตรที่ยังเดินดีอยู่นะครับงวดนี้นะครับได้ตัวไหนก็ไปดูกันนะครับเด่นล่างแบบสองตัวทีนี้เรามาเทียบกับสูตร นะครับ สูตรเด่นล่างนะครับแบบสี่ตัวนะครับที่ยังเข้าดีนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ อ่าซึ่งอ่าในงวดที่ผ่านมานะครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ในงวดนี้นะครับงวดนี้ได้สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ดเราก็มาดูในนี้นะครับ มีจะมีหกมีเจ็ดนะครับที่ชนกับสูตรปักหลักสิบอยู่ล่างนี่ครับก็ชนกันที่สองตัวเลยครับหกกับเจ็ดก็เป็นเลขที่น่าลุ้นเหมือนกันนะครับในงวดนี้หกกับเจ็ด อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ อ่ะก็เลือกเอาตัวที่ชอบนะครับหก เจ็ดกับแปด เจ็ดนะครับชอบตัวไหนก็จัดไปเนาะ หากผิดพลาดกันใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ